สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรหลักสิบล่าง ประจำงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปหลักสิบล่างชุดพิเศษนะคะ มี FC ขอมาอาจารย์วางให้เลยแล้วกัน เพราะว่ามีอีกหลากหลายสูตรนะคะที่ยังติดค้างอยู่นะคะ สักหลักสิบล่างนะคะ ชุดพิเศษ ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวลดลงนิดนึง ให้มันอยู่ในกรอบของตัวเลขนะคะ จะได้เห็นชัดเจน1 กรกฎาคมนะคะ67หลักสิบล่าง อันนี้จะเป็นชุดพิเศษนะ ชุดนี้ชุดพิเศษ เป็นสูตรเก่านะคะ ที่อาจารย์วางให้งวดที่แล้ว ตั้งแต่งวดที่ออก63นะคะ อันนี้เราต้องการหลักสิบนะคะ ที่เป็นเลข6ตัวชนของ2สูตรนี้ก็คือ4 5 6นะคะ ก็ได้เลข6สูตรที่1มีเลข6นะ แล้วก็สูตรที่2มีเลข6แบบนี้นะคะชน3ตัว งวดแรก ต่อไปงวดที่2สูตรที่1และสูตรที่2ชนกันแค่ตัวเดียวนะคะ ก็คือเลข1ออกมาที่1 4ตามจริงงวดที่แล้วอาจารย์พูดว่าอยากได้แบบนี้นะคะท่านผู้ชมนะ วางให้แล้วก็บอกโหอยากได้เหมือนงวดที่ออก1 4นี่จังตัวเดียว ก็วัดดวงกันไปเลยแบบนี้นะคะ แต่ไม่ทราบงวดนี้จะเป็นแบบไหนนะคะเพราะว่ามันชนตั้งแต่1ถึง5ตัวเลยนะคะท่านผู้ชมสูตรนี้เป็นสูตรคะเขาเลยเนาะ ไม่อยู่ในจำนวน3ตัว4ตัวมีทั้งมากและน้อยเลยนะคะเนี่ย มากสุดก็เนี่ยที่เห็นอยู่นี่เลย5ตัวเลยค่ะคือเต็มพิกัดเลยทั้ง2สูตรชนเลขเดียวกันหมดเลยออกมาที่91ก็มีเลข9นะทั้ง2สูตรนี่แหละ แล้วก็ไม่มีตัวไหนหายไปเลยได้5ตัวเลยนะคะ จาก3ตัวเหลือตัวหนึ่งขึ้นมาเป็น5ตัว ตามจริงหลายตัวก็ดีนะจะได้มีตัวเลือกเนาะ ตัวเดียวก็ดีวัดดวงแต่มีโอกาสหลุดมากกว่านะคะแบบนี้ต่อไปเนาะงวดที่4ชน4ตัวนะคะท่านผู้ชม6 7 8 9ออก8 5เลข8ก็มีอยู่ทั้ง2สูตรแบบนี้เลย ต่อไปงวดที่5ชน5ตัวอีกแล้วนะคะท่านผู้ชม8 9 0 1 2แสดงว่าไม่มีตัวหายไปเลยนะก็ออก8 9ชนมากชนน้อยก็ขอให้เข้านะ เลข8ออก8 9ต่อไปงวดที่6ชน5ตัวเนาะ ชนเยอะนะสูตรนี้ชนเยอะเนาะ6ออกมาที่6 1นะเลข6 6งวดแล้วก็ออกที่เลข6ด้วย ต่อไป7งวด ออกมาที่0 9หลัก10คือเลข0อันนี้ก็ชน5ตัวนะ เต็มพิกัดเหมือนกัน สูตรนี้ก็คิดไม่เหมือนกันเลยเนาะแต่เวลามันเดินเหมือนกันนะคะถ้ามันได้เลขเดียวกันปุ๊บมันก็จะได้เหมือนกันเลยเพราะว่ามันเดินเหมือนกันถ้ามันได้เลขเดียวกันแต่เดินไม่เหมือนกันอกเลขมันก็จะคะกันนะคะ ต่อไปนะงวดที่8นะงวดที่8ก็1 2 3 4 5เหมือนกันออกที่4 3 5ตัวเต็มพิกัดนะ ต่อไป งวดที่9ออกไปที่7 9นะคะก็เลข7เลข7แล้วก็สูตรที่1เลข7ชน4ตัวนะ6 7 8 9ออก7 9ต่อไปงวดที่10ออกมาที่7 8ชน4ตัวนะคะ7 8 9 0เอาเฉพาะเลข7นะที่เป็นหลัก10ต่อไปงวดที่11ชน3ตัวนะคะ901ออก90เหลือลดลงมาหน่อยนะคะ3ตัวโอเค90อันนี้มันจะเป็นสูตรแบบ5หลักนะคะ5หลักยังไม่ได้เป็นชุดมาตรฐานนะ5หลักมันก็มีโอกาสเข้าหรือว่าโอกาสหลุดเหมือนกันเนาะถึงแม้จะเป็น5ตัวก็จริงอยู่นะคะเพราะว่ามันเดินระยะยาวแล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะ ระยะก็ที่อาจารย์ทำให้เป็นตัวอย่างนี่ก็17งวดตามจริงสูตรมันยาวกว่านี้นะคะท่านผู้ชมอาจารย์ตัดมาให้แบบ คร่าวๆนะคะพอมีอะไรได้มองได้เห็นเป็นแนวทางนะคะ อันนี้12ออกมาที่7 9นะคะเราต้องการหลักสิบที่เป็นเลข7นะอันนี้ เขายังชั่วนะ ชน2ตัวนะ6กับ7ออก7 9โอเค 2ตัวก็ยังตื่นเต้นอยู่เนาะยังหาตัวเด่นตัวดับได้นะ ต่อไปนะงวดที่13นะงวดที่13เลย ออกมาที่17อันนี้ชน5ตัวเลยนะคะ ขึ้นที่เลข0เหมือนกันเลยมันก็เลย5ตัวเหมือนกัน เนี่ย17นะเลขที่ออก ขยับขึ้นไปอีก1งวดเป็นงวดที่14ผลออกที่60ชนทั้งหมด4ตัวนะคะ4 5 6 7นะ ออก60ก็เอาเลข6นะคะ ของทั้ง2สูตรนี้ ต่อไปนะงวดที่4ไม่ใช่งวดที่15เนาะเลข4มองเห็นเลข4พูดงวดที่4เฉยเลยนะอาจารย์อ่ะ งวดที่15ออกมาที่42โอเค อันนี้ก็ดูตัวช่องชนนะ3 4 5 6ใช่ไหม4ตัวนี้ก็ออกมาที่เลข4เนี่ย4 2อาจารย์พยายามไล่ให้นะไปเรื่อยๆเนาะ ยามบ่ายๆนะชักเริ่มง่วงนอนนะคะท่านผู้ชม ต่อไปนะงวดที่16เป็นงวดที่แล้วเลยนะเนี่ย FC ขอสูตรนี้มานะคะคู่นี้แหละ ขอคู่ หลักสิบล่างชุดพิเศษมันชนถึง4ตัวนะคะ ติดต่อกันถึง3งวดเลย4ตัวนี้0 1 2 3นะคะออก3 1นะ3แล้วก็1นี่ อาจารย์ก็หมายตา1ไว้อยู่แล้วนะคะสำหรับงวดนี้1อะไรก็ว่าไปเพราะมันไปชนเลขวิ่งตัวเดียวใช่ไหม เลขวิ่งตัวเดียวได้เลข1แล้วก็ ปักหลักสิบล่างก็ได้เลข1นะคะ ตัวเดียวนะโอ้โหท่านผู้ชมย้ายมาอยู่หลักหน่วยเฉยเลยนะเลข1ตัวนี้ แต่ก็ยังเข้าอยู่เนาะอาจารย์ก็ถือว่ายังเข้าอยู่ก็วางไปให้แล้วนะคะใครยังไม่ได้ชมลองเข้าไปชมดู ถ้าเป็นหลักสิบล่างใน2สูตรนี้ยังไงนะมีโอกาสเข้านะคะท่านผู้ชมแล้วก็มีโอกาสหลุดเช่นกัน เหตุผลเพราะว่า1ชนน้อยตัว2เดินมาแล้วระยะค่อนข้างยาว อาจจะมีสูตรหนึ่งเข้าสูตรหนึ่งหลุดหรือพร้อมใจกันเข้าทั้งคู่ก็เป็นได้นะคะ แต่ยังไม่อยากให้คาดหวังไว้มากนะคะก็เอากลางๆไว้ก่อนแล้วกัน แนวทางของหลักสิบล่างในชุดพิเศษนี้งวดที่เราจะใช้จริงนะคะก็คืองวดที่17ที่เป็นตัวอย่างเท่านั้นนะคะ สูตรเดินยาวกว่านี้นะท่านผู้ชม ในสูตรที่1นะ6 7 8 9 0นะคะ6 7 8 9 0แบบนับเรียงตัวนะคะ ต่อไปสูตรที่2 2 3 4 5 6นะคะ แป๊บหนึ่งนะมี FC โทรมา ปิดไปก่อน2 3 4 5 6นะคะชนที่เลข6นะคะเลข6ตัวเดียวเลยเนาะ เลข6นะ ตรงนี้เลยเนาะ ทั้งสองสูตรนี้นะคะชนที่เลข6แล้วท่านผู้ชมชอบก็ลองจัดไว้นะเพราะมันได้แค่ตัวเดียวนะคะสำหรับงวดนี้เหมือนงวดที่2เลย โอเคเนาะ เราก็จะรอผลนะคะตรงนี้ อยู่ว่าเลข6นะ ตัวนี้เลยที่เป็นตัวชนนี้จะมาหรือไม่นะคะ แบบนี้ อันนี้ก็ ช่องที่ คำนวณตัวเลขหรือหาตัวเลขเด็ดๆมาฝากให้ FC นี่ก็คือช่อง Me De Channel นะ กดติดตามไว้นะเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะกดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือน มีช่อง Facebook ช่อง LINE ก็กด ไลค์กดแชร์ไปเลยนะคะ อันนี้ถ้าเด่นล่างที่อาจารย์เคยสอนไปนะคะจะเป็นแนวทางของ เด่นล่างแบบ4หลักนะคะแนวทางของเลข6ตัวนี้มันก็ชนเหมือนกันนะ ตอนนี้เราได้ตัวเลขถึง2ตัวแล้วนะท่านผู้ชมก็คือตัวนี้นะที่เป็นเลข6ใช่ไหม อันนี้หลัก10นะมันก็มาชนตรงนี้หลัก10เหมือนกันนะแต่ถ้าเป็นเลขแต้มที่อาจารย์ทำให้นะคะ มันจะได้แต้มที่เป็นเลข3ตัวนี้ นี่นะถ้าไปจับกับตัวเด่นนะหรือคือเลขวิ่งตัวเดียวที่อาจารย์จะให้งวดนี้ก็คือ ถ้าตัวนี้ก็จะเป็น6ใช่ไหม6ตัวนั้นก็จะเป็น68ใช่ป่ะใช่ไหมคะ68นะ68แต้ม4เดี๋ยวดูซิว่าไปอยู่ในแต้มสำรองตรงไหนหรือเปล่านะ เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะไม่รู้อยู่ตรงไหนเลย ขอดูแป๊บหนึ่งนะ แต้มเนี่ยรู้สึกจะ ลงไปให้เรียบร้อยแล้วล่ะ เดี๋ยว ก่อนนะ เดี๋ยวดูซิว่ามันมีแต้มอะไรบ้าง กะว่าถ้าเกิดมันเข้าก็ ถ้ามัน ได้แต้มก็โอเคอยู่นะน่าจะอยู่ล่าสุดนี่ ก็จะมี เดี๋ยวจดก่อนนะคะ แต้มเอาตรงนี้แล้วกันเนาะ แต้ม1นะคะก็5 6 7 9 0 2 1แล้วก็5 6 7 9 0 2อาจารย์เขียนก่อนนะ1 5 6 7 9 0 2ถ้าไม่ได้แต้มจำนวนมากนี่เลยนะโดยเฉพาะตัวชนนี้ก็จะมี5 6 7 4 1 9เนี่ย5 6 7 902 567 902แล้วไหม567มี4กับ1ตัวเล็กๆไว้หน่อย ตัวไหนได้เอาหมดเลยถ้าไม่ได้ในแนวนี้ทั้งหมดเนี่ยสงสัยจะไม่เข้านะคะท่านผู้ชม5 6 7 9 0 2ใช่ไหม5 6 7 9 0 2เหลือ4กับ1ด้วยเอามาใส่ไว้ให้หมดเลยแล้วก็4 1อาจารย์นี่เอาแต้มทั้งหมดเลยนะ4เฉยๆนะไม่ต้องเอา1เพราะว่า1เป็นตัวเด่นอยู่แล้ว โอเค ตรงนี้นะ มาใส่ไว้ตรงนี้แล้ว เลขที่เราทำได้นะคะก็จะอยู่ในสูตรที่อาจารย์ดอกจันให้ก็คือเลข4ตัวนี้ นี่ค่ะ ก็ยังใช้ได้อยู่นะก็พอใช้ได้นะคะท่านผู้ชมก็ยังอยู่ในนี้อยู่1 2 3 4 5 6 7 8ตัวนะทั้งหมด8ตัวที่อาจารย์มา เอามาให้นี่ก็คือเลข4ตัวนี้4ตัวนี้ก็จะไปติดใน สูตรที่เป็น ดอกจันนะคะเลข4เอาเลข1มันอยู่ตัวเด่นอยู่แล้วเด่นสุดเลยแล้วก็คือเลข1นะคะ เนี่ยก็ได้อยู่นะ6 8ถ้า6ตัวนี้มาหลัก10แล้วเลขวิ่ง8คู่แรกเลยนะ นี่แหละจัดได้นะคะท่านผู้ชม แต่ว่าต้อง2สูตรนี้เดินนะทั้งคู่ และอีกตัวหนึ่งใช่ไหมที่เราชอบอยู่แค่ชุดเดียวก็คือ3 3 8เลย เพราะว่า ถ้า3ต้องเอาไว้ที่ทางหลักหน่วยฮะเพราะว่าทางหลัก10นะหลักหน่วยเราได้เป็นเลขคู่ อันนี้จะได้ชุดเดียวนะคะที่เป็น แต้ม1ถ้า3 8มานะคะ3มันจะอยู่ตรงนี้นี่ค่ะตรงนี้นะ3ตัวชนสุดก็คืออยู่ตรงนี้นะนี่ ถ้าสูตรนี้หลุดนะ3ก็จะมานะแต่ถ้าสูตรนี้หลุดก็จะอะไรมาก็ยังไม่ทราบได้เพราะเรายังทำไม่ได้นะอันนี้เราได้มาจากแต้มตัวที่เด่นที่สุดเลยค่ะไม่อยากให้ทิ้งนะคะท่านผู้ชม3 8เป็นแต้ม1อันนี้ก็ได้อยู่แต้ม1ก็คือแต้มนี้เลยนะคะส่วนอันนี้ก็แต้ม4อยู่ในแต้มที่ ไม่ใช่ตัวชนมากๆนะคะแต่ว่าไปอยู่ในแต้มที่อยู่เป็นแต้มดอกจันนะ สูตรเดียวที่ยังไม่หลุดเลยแบบนั้นนะ ก็มีโอกาสอยู่นะคะอาจารย์พยายาม หาแบบว่า ตัวจริงตัวสำรองอะไรไว้อันนี้แต้ม1นะคะ นี่ถ้า3มันก็จะอยู่แค่ในสูตรนี้สูตรก็ยังดียังมีอยู่1สูตรนะคะไม่ใช่ไม่มีเลยในทั้ง2สูตรนี้ แล้วเราก็จะไปหาจริงๆอีกครั้งหนึ่งก็จากสูตรมาตรฐานนะคะเพราะว่าอันนั้นเดี๋ยวต้องทำตอนกลางคืนนะท่านผู้ชมต้องหาเวลาทำก่อนเพราะว่าอาจารย์เสียเวลาไปทำสูตรของข้อมูลบนนะทั้ง 17-18 สูตรรวมทั้งของ3ตัวด้วยแล้วก็มีพวกสูตรคู่เงินนะคะเทวาให้โชคอะไรพวก สูตรเลขลับพารวยนะคะกับสูตรยอดนิยมอะไรพวกนั้นด้วยนะคะมันหลายสูตรก็เลยต้องใช้เวลานิดนึงนะคะไม่สามารถจะลุยให้ทีเดียวได้นะคะ อันนี้เราก็ได้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวให้อาจารย์ให้ดูเฉพาะ งวดที่13ที่15ดูนะแล้วก็เห็นตัวชนนี่แล้วก็ที่เดินมาก็โอเคนะ เข้าดีอยู่นะถ้ามาก็น่าจะถ้าชอบก็68นะ แต่ถ้า6 6 6อะไรที่ได้11ใช่ไหมแต้ม1มันก็จะเป็น6ตัวนี้นะแล้วก็มาที่5ใช่ไหม6ถ้ามาจริงก็จะเป็น แต้ม1ก็จะเป็น6 5 6 5ก็ยังอยู่ในนี้อยู่เดี๋ยวเราลองดูซิว่าถ้า6 5นะ มันจะไปชนตัวอื่นด้วยไหมนะคะ6 5เป็น แต้ม1ใช่ไหมเป็นแต้มเด่นสุดเลย6 5นี่ก็ เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจเดี๋ยวอาจารย์เขียนไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวลืมนะคะเดี๋ยวเราเรียนไปหลายสูตรแล้วจะลืม เนี่ยตอนนี้เราได้ ถึง เขาเรียกว่าเดี๋ยวค่อยคัดอีกทีนะคะท่านผู้ชม เพราะเราเอา1เป็นหลักใช่ไหม1ก็คือแต้มนะที่เป็นหลัก นี่ แต่อาจารย์ชอบเลข8ใช่ไหม ชอบเลข8มันก็จะต้องมาเจอ38แต่ถ้า8ไม่มานะ6กับ5ก็เป็น11มันก็ยังมาได้อยู่ก็เป็นยังเกาะกลุ่มตัวนี้อยู่นะ เกาะกลุ่มเด่นล่างอยู่แล้วก็แต้มก็ได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ6 5เป็น11เขียนก่อนนะแต้ม1จะรอแป๊บหนึ่งให้มันแห้งเนาะขีดไปปื้ดดึงเดี๋ยวดำเลยนี่ได้แล้วโอเค เดี๋ยวเราค่อยมาคัดอีกทีหนึ่งหลังจากที่เราไปเรียนครบเรียนอะไรครบล่างมีตัวไหนบ้างอะไรบ้าง ค่อยๆเรียบเรียงนะคะเสียงประสานไปเนาะ ตามนี้ ตรงนี้ก็เป็นอีกระยะหนึ่งที่จะให้แคปหน้าจอไว้นะคะ1 2 3แคปเลยเนาะ ก็ได้เลขดังต่อไปนี้ คอยมันเห็นประมาณนี้เลย โอเคเนาะ ไม่ต้องลดหน้าจอทั้งหมดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์สไลด์ให้อีกรอบหนึ่งก็ได้ก่อนจะลาจากไปนะคะนี่ โอเค อันบนนี้ก็ไม่สำคัญแล้วมันผ่านมาแล้วให้รู้ว่ามันเข้า สำคัญที่ข้างล่างนี้เราจะจับแบบไหนบ้างตอนนี้นะตัวเลขที่ได้ก็คือ68แล้วก็65นะคะที่อยู่ในส่วนของเลข6ตัวนี้นะคะที่อยู่ในส่วน38กรณีเลขตัวนี้หลุดนะคะถ้าหลุดนะถ้ามาก็2ชุดนี้8ก็คือตัวเลขที่อาจารย์ชอบแล้วก็ถ้าเป็น6มา1นะแต้มที่ชอบอย่างเงี้ยประมาณนี้ ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ